สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Tailengameนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคอนเทนต์เปิดตู้ Gacha นะครับ Solo Leveling Arise นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่มีตู้ใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือ Aquamarine Ripple นะครับหรือว่าน้อง Meilin Fisher นะครับผมเป็นนักตกปลาหรือเปล่านะ อ่า ก็มีเบ็ดคู่กายนะครับผมแล้วก็มี อ่าเท้าแมวเนี่ยขึ้นมานะครับน้องเนี่ยเป็น ตัว healer ธาตุน้ำนะครับผมก็ควรจะมีเก็บไว้ไหมนะครับผมถ้าดูจาก skill แล้วเนี่ยมี skill ที่สามารถ ตัดตัวเกราะนะครับผมที่อยู่ในด่านได้เนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าดีเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเปิดได้กันแบบแบบสุดเลยไหมนะฮะอ่า ไปครับ ไอฮิอะฮะนะฮะแต่เหมือนรอบนี้จะไม่มีนะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับ ม่วงนะครับม่วง ม่วงนะครับเราสกิปนะครับ นี่ครับสิบแปด สิบแปดแล้วนะเรายังเหลือตัวฟ้าเนี่ยอีก ตัวเงินเนี่ยตัวลุ้งนะครับอีกสิบเก้าใบเนี่ย อืมอันนี้อันนี้แห้งจัดเลยใช่ไหม แห้งจัดเลยอ่ะ กรอบแบบ อ่าแต่ แต่ก็ยังมีสองสองม่วงไหม แดกเกอร์ อืมได้หอกนะครับผม ต้องการจะซื้อไหมซื้อเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยไม่มาไม่มา เท่ากับเท่าไหร่สามสิบเก้าแล้วไหมสามสิบแปดสามสิบแปด เฮ้ยสามม่วงนะครับสามม่วง สามม่วงสามม่วง สามม่วงก็ยังไม่มานะ ไปครับไปครับไปกันต่อครับ แล้วเออได้ข่าวว่าจะมีระบบอัปเกรดอาวุธด้วยนะครับผมจะมีอยู่สามอันนะครับที่สามารถอัปเกรดเป็น เอส เอส อาร์ ได้นะฮะ ปิ้ง อันนี้ผมมีเยอะมากเลยนะ สี่สิบแปดแล้วนะครับสี่สิบแปดแล้วไปกันต่อครับ อืมสงสัยไปถึงการันตีแน่เลยครับอย่างนี้ วึบแห้งจัด ห้าสิบแปดแล้วนะผม ไม่มานะผมโอ้โหไปสุดทางนะรอบนี้ รอบนี้เราไปสุดทางแล้ว รอบที่แล้วเราได้ไวนะเราเราเปิดแค่นิดเดียวเราได้เลย รอบนี้เราไปสุดทางเลย สองม่วงครับ ไม่มีแตกลุงนะฮะแล้วรอบต่อไปรอบเพิ่มเรทแล้วครับอัปเดตไปครับ รอบนี้ต้องมาแล้วครับ แต่ว่าเราเราจะได้น้องเหมยหลินหรือเปล่า มาไหมมาไหม หน้าตู้ของเรานะครับ อัปเดต เหมยหลินเหมยหลิน ปึ๊บแล้วสอง หนึ่งฮะ ผมกดตะกี้ปั๊บ ปึ๊บ เสียงผู้หญิงไหมมันมาเป็นเสียงผู้หญิงไหม
Don't worry.
ไม่ใช่
Got your back.
อ้าวโหเป็น healer นะ healer นะครับมินวิงยูนะครับผมเพิ่งมีตู้ไปด้วยนะ โอเคครับผม ก็ การันตีแรกนะครับออกเป็น หลุดเลทนะครับผมไปกันไปกันต่อนะฮะ ต่อเราต้องต้องได้นะครับน้อง หัวร้อนแล้ววะ หัวร้อนแล้ววะ skip เลยแล้วกัน เอาเอาแล้วมาเฉย
Nice to meet you.
อะไรอะ
I'm Meilin Fisher.
อะไรอะ ทำไมมา โอ้โห
Do my best with my friend Berry.
แล้วออกเฉยครับจังหวะนี้ มาจังหวะที่ไม่คาดฝันเลยนะฮะ น้อง Meilin Fisher นะครับผม เรียบร้อยนะผมรอบนี้เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับก็เปิดไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยประมาณ แปด แปดรอบไหมแปดเก้ารอบนะแปดเก้ารอบ ให้นะครับ แถมให้หนึ่งรอบครับไปครับ ไม่มาแน่ครับ เรียบร้อยครับงานนี้ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ทำการรับชมในวันนี้นะผมก็อย่าลืมไปเปิดกันนะผมน้องเมลินนี่ผมคิดว่าน่าจะเก่งเหมือนกันนะเป็นตัวธาตุน้ำนะเป็น healer ครับ ครับผมสวัสดีครับ